ไม่ใช่วันของอนันต์ยอดสังวาน ยิงจ่อๆก็ข้ามคาน ยิงจุดโทษก็โดนเซฟ มาดูลูกนี้ลำพูนหลุดขึ้นมาทางกาบขวา ทศพรแล้วก็ไปให้อนันต์ยอดสังวานแปรลูกนี้โอ้ยข้ามคาน พื้นที่ล้านกว่าไร่ยิงยังไงให้ข้ามคานครับ มาดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้ง ถ้าเข้าก็ต้องมาเช็คว่าล้ำกันหรือเปล่า จังหวะนี้ไหลมางามๆแล้วแปรด้วยขวา โอ้โหสะดุดอะไร จังหวะนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆครับอนันต์ยอดสังวานไม่ใช่วันของเขา และมาดูการยิงจุดโทษลูกนี้ก็เช่นกัน โอ้โหยิงไม่มั่นใจอยู่ด้วย โอ้โห วันนี้ไม่ใช่วันของโฟแบร์ไม่ใช่วันของอนันต์ยอดสังวานจริงๆ ยิงไปก็โดนเซฟ ซ้ำอีกทีก็ข้ามคาน บอกได้เลยดูสีหน้าค่าตาแล้วไม่ค่อยมีโง่เฮง อย่างนี้ต้องไปแก้บนแก้ชง จะได้มั่นใจเพื่อยิงยังไงก็ตุง ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักบอลไทยเชียร์บอลไทย